เด็กอะไรไม่รู้ชอบออกบ้าน ดูลมก็แรงมากเลยนะคะวันนี้ ลมแรง นางก็ไม่หวั่นเดินมาตั้งไกลละ ออกกำลังกาย เอลิซ่า หนาวไหม หนาวปะ หนาวไหม แต่ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว